สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการขึ้นล้อกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านวูเล่ BKK นะครับ กับอาจารย์นัทนะครับ วันนี้อาจารย์นัท
พัดลมเสียงดังวะ
ฮะ
พัดลมเสียงดังไว้วะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ผมจะเปิดอีก2 เบอร์
<laughs> ร้อนนะ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์นัทบูเล่นะครับ วันนี้อาจารย์นัทจะขึ้นล้อให้นะครับ แกขึ้นล้อ แน่นอนมากนะชัวร์โอเควันนี้เราจะมาทำแบบขัดสามกันนะครับ เริ่มจากล้อหน้านะ อันนี้นะครับ ดุมหน้า
ขัดสาร
สาม
เรียกขัดหกอย่างง่ายกว่า เราจะนับรูแรกจนถึงรูที่6 1 2 3 4 5 6ง่ายกว่า ถ้าไปนับ3นับ4มันจะยากตามแบบ
ตะวันตกอะนะ
ใช่ เรานับ สไตล์ตะวันตกเฉียงใต้
โอเค ขัดหกขัดหกนะครับ หรือที่ฝรั่งเรียกว่าขัดสามนั่นเองนะ โอเคไหมอย่างนี้ <laughs> งงไปอีก งงไปใหญ่เลยทีนี้
ต้องใส่แว่นเราเนี่ย
โอเค เมื่อคุณร้อย
นี่นับนะ1 2 3 4 5 6 7แล้วอีกเลย1 2 3 4 5 6โอเค
โอเค เริ่มจากร้อยนะครับที่ลวดลงไป ในดุมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เริ่ม หาจุดขันนะ จุดแรกก่อนนะครับ
จุดขันไม่เหมือนกันนะครับ จุดขันนี่ ไก่บางตัวก็ขันตี 5
เวลาไก่ขันนะ โอเค เหมือนกันไหมเนี่ย
เป็นรอยหมดแล้วมั้งเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อันนี้ขันตัว ฝรั่งเขาเรียก nipple นะ nipple
หัวนม
ใช่ มันเหมือนไง แต่นี่ หัวนมใหญ่นะ หัวนมใหญ่
แล้วผมบอกว่าหัวนมแล้วพี่ก็ต้องซูมไปที่นี่เสื้อเป็นพี่มาร์ค
โอ้โห ไม่เอาเราไม่ติดเรทนะ ของเราเด็กดูได้ อย่างนี้เน้นเอาฮาอย่างเดียวเลยนะ โอเค ได้แล้วนะ จุดแรก จุดที่สอง
บอก
จุดที่สาม จุดที่สี่ ครับ ก็ไขว้กันไปนะ อันนี้ เรียกว่าขัดหกนะครับ ขัดหก บ้านเราเรียกขัดหกเนาะ
ครับว่าเราได้ขัดหก
แต่ว่าทางตะวันตกเขาเรียกขัดสามนะครับ
ครับ 3 คูณ 2นะครับ
3 คูณ 2 โอเค เขาบอกไม่หมดนะ
มัน เพราะซี่มันต้องไปด้วยกันเป็นคู่อยู่แล้วเลยต้อง ไว้ในสาม สามรูพอ ปรึกษาช่างบ้านไหนก็ได้
นับยังไงนะครับอาจารย์ นับยังไงไขว้กันเนี่ย
เมื่อกี้บอกแล้วไงเมื่อกี้จิ้มอยู่1 2 3 4 5 6ไม่ได้ถ่ายเนี่ย
<laughs> ถ่ายไงให้ทบทวนอีกทีหนึ่งจะได้ไม่งง
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย ให้มันเป็นตารางโง่
อ่า ก็จะขัดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนับไปนะ1 2 3 4 5 6แบบเมื่อกี้นะครับ
สำหรับคนที่อยากลองทำนะครับ อยากให้ลองเลยครับ
บอกไว้ก่อนตัวนี้ขอบล้อตัวนี้นะครับขึ้นแบบ traditional นะฝรั่งเขาเรียก traditional ก็คือแบบขึ้นแบบปกติ นะครับถ้าเป็นล้ออีกแบบนึงอาจจะมีแบบไขว้หรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องดู คู่มือเขาด้วยนะเวลาเขาซื้อล้อเข้ามาแล้วนะครับ โอเค
แบบว่าต้องยกตัวอย่างว่า อาจจะขอบล้อจีสปอร์ตอะไรเงี้ยน่ะ
อันนั้นน่าชัวร์นะขอบล้อ G Sport ขึ้นแบบไขว้นะครับก็คือไขว้กันนะครับ ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ฝั่งขวามาล็อกฝั่งซ้าย อันนี้การออกแบบของ G Sport เขาก็จะ เน้นแบบการออกแบบสะพานนะเวลาเส้นสตริงที่เขายึดสะพาน
ผมเข้าใจว่าเป็นกรงนกมาตลอดเลยนะ birdcage อ่ะ
birdcage เป็นกรงนก
อ๋อ นึกว่าสะพานแล้วพี่บอกสะพาน
มันไขว้ด้วยเหรอไม่กรงนกมันไม่ไขว้นี่
อ๋อ
แต่ rib cage นะ
เหรอ
rib cage แต่ rib cage มันก็ไม่
birdcage อะควาย
rib cage ก็ไขว้
ควาย ใช่ควายหมดทุกตัว
ไขว้หมด G Sport ไขว้หมดทุกตัว
ใช่ปะวะ
อันนี้คือ
ใช่ปะวะมา
คุณจอร์จเฟนเขาเชื่อว่าแข็งแรงกว่าการ ขึ้นล้อแบบปกตินะการไขว้กันนะครับ
จอร์จไหนอ่ะ
จอร์จเฟนเจ้าของ G Sport ไง เขาออกแบบเองนะล้อนั่นน่ะ ล้อในตำนานอ่ะ
จอร์จ
ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่เราเล่นมุกกันนะดูด้วยนะ
ก็ไปตัดนะครับ
โอเค เนี่ยก็ขึ้นประมาณนี้นะครับนับไปแล้วก็
มีคนถามว่า
ขันเข้าไป
ขอบล้อถลอกทำไงนะครับ
ทำสี ใจ ทำใจถูกต้อง
ไอ้ถลอกแล้วเนี่ยโอ้โห เราใช้เมจิกนะครับ
ใช้ปากกาเมจิกนะโอเค
เนี่ยมีรอยนิดนึง น่าจะหล่น ที่ไหนไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของมันใช้อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก โอเค แล้วเดี๋ยวพอร้อยครบปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะ step ต่อไปนะอันนี้เราร้อยนะครับทีละ 2ซี่ 2ซี่นะ
ตอนต่อไปมันโคตร ขั้นตอนต่อไปโคตรยากเลย
ครับผม โอเค ฝั่งแรกนะฝั่งซ้ายมือเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นฝั่งขวานะครับก็เหมือนเดิมนะครับนับ6นะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ร้อย เลยแล้วครับเลยแล้วครับอาจารย์ครับ อาจารย์นี่เกินตลอดเลยนะ
เผื่อ
เพื่อ
ถามมาเท่าไหร่ไม่เสือกติดพัดลม
<laughs>
ไม่เสร็จสักที
จะได้ไม่เครียดไง <laughs> ขึ้นล้ออารมณ์ดีโอเค มาบอกเครียดแทนเลย เครียดแทน <laughs> นิปโป้นี่ภาษา บ้านเราภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะหมุดเหรอ
หัวซี่ลวด
หัว ครับ ก็ต่างกันแค่นั้นแหละก็ฝรั่งเขาเรียก
แล้ วตรงนี้เรียกว่าอะไรแล้วตรงนี้เรียกว่าอะไร
หัวนม ฮะ
แล้วตรงนี้เรียกว่าอะไร
เออนั่นสิ
แป้นซี่
ไม่เคยได้ยินมาก่อน เดี๋ยวไปหาก่อนนะ
บางคนสงสัยเรื่องความยาวซี่นะครับ ว่า ใช้ดุมนี้ขอบนี้ใช้ซี่ลวดยาวเท่าไหร่ ก็ต้อง
ใช่ใช่มีคนถามเยอะเหมือนกัน
เราก็ต้องถาม ร้านที่เราจะ
ไปขึ้น แล้วถ้าขึ้นเองอ่ะซื้อมาขึ้นเองอ่ะจะหาสเปคยังไง
ขึ้นเอง ต้องวัดใจเอาครับ
อืม
ซื้อหลายๆไซส์
มันมีวิธีคำนวณอยู่นะแต่มันยากมากต้องเก่งคณิตศาสตร์อ่ะ
ใช่ยากมากเลย
เราต้องรู้ขนาดปีกดุมของเรารู้ขนาด ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางขอบล้อแล้วเอามาคำนวณเอา ว่ามันจะเป็นกี่มิลลิเมตร
มาถามเป็น
มันมีวิธีคำนวณอยู่เคยเห็นอยู่แต่ว่ายุ่งยากมากเลย ก็เลยมีเว็บบางเว็บอ่ะเขาทำระบบขึ้นมาให้คุณใส่ยี่ห้อขอบล้อยี่ห้อดุมแล้วคุณก็คำนวณได้เลยนะครับเขาคำนวณให้คุณเสร็จเลย นะใครอยากรู้หลังไมค์มาแล้วกัน
พิมพ์ Google อ่ะ พิมพ์ Google
ใครอยากรู้ก็หลังไมค์มาก็ได้นะครับ
Google พูดคำว่าโอเค Google
แทนที่จะเป็น Google ก็เป็นกูรูอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ถามกูรูนัทดีกว่าเนี่ยชัวร์นะครับกูรูนัทก็จะบอกให้ว่าไซส์ไหนแต่ต้องมาขึ้นล้อกับแกนะ
ค่าขึ้นซี่วงละ500 บาท
<laughs> ถามแล้วไม่ใช่หายไปเฉยๆนะครับ
รอหนึ่งเดือน
เอาล้อคุณมาแล้วให้แกขึ้นด้วยนะครับไหนๆคุณได้ขนาดซี่ลวดไปแล้วเนี่ย โอเคก็ร้อยไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนฝั่งซ้ายนะครับก็ใช้ pattern เดิมนะครับ6นะครับขัด6หรือ3คูณ2นั่นเอง ก็เสร็จแล้วนะครับล้อหน้านะอันนี้ร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ขันตึงนะครับอันนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ
หลังจากเราสานซี่ลวดได้ถูกต้องแล้วนะครับ เราจะต้อง เริ่มต้นด้วยการขันหัวซี่ลวด นะครับ
ให้มันเข้าไปในเกลียวเนาะ
ให้สุดแค่เกลียวกับขอบนี้พอดีก่อนนะครับแบบนี้ นี่ครับเล็บฉีกแล้วไม่โดนนะครับ ทุกอันเลยนะครับ
ทุกอันเลย36ซี่
ใช่แล้วครับ
โอเคต่อไปก็จะเป็นการตั้งสูตรล้อนะครับ ก็เริ่มจากการไขตัว หัวซี่ลวดเข้าไป ให้แน่นนะ
ใช่แค่แน่นต้องสองฝั่งก่อนจริงๆแล้วมันต้องขันเท่าๆกันนะ ถ้าตามหลักเราต้องขันทีละนับรอบเรา แต่ละซี่หัวแต่ละซี่ต้อง แต่ละหัวมันต้องขันเท่ากัน มันสุดตูดได้หมดมันก็จะง่ายไง
โอเค
มันสุดตูดได้หมด ค่อยมาปรับเนี่ยอีกทีหนึ่งเพราะว่าปีกดูมันไม่เท่ากันล้อหลัง ขึ้นยากหน่อย
ฝั่งคอกมันจะกว้างกว่า
ใช่ แต่มันกว้างกว่ากันไม่เยอะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ นะครับขันให้มันสุดตูดประมาณนี้ มันเป็นสีดำแล้วมันโฟกัสยาก ที่ต้องถอยไปหน่อยๆวะ
ได้ละได้ละ โอเค สุดแล้วนะประมาณนี้นะครับโอเคครับ
ใช่ ขันเป็นแบ่งเป็นสี่ด้านของวง
เนี่ยพอขันเข้าไปปุ๊บจากที่มันงอๆมันก็จะเริ่มตรงนะซี่ลวดนะครับ ปึ๊บ ขันเข้าไปให้พอตรง
เสร็จแล้วครับ
ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอครับอาจารย์ครับ โอ
เสร็จแล้วครับมีพร้อมซิ่งแล้วครับเนี่ย
้ โอเค
ยังตึงนะครับ ที่นู่นเหรอครับไม่ใช่ครับ
มือนะ
ขาครับผม
<laughs> ขาตึงแล้ว ขาชาแล้ว
ก็ไม่ค่อยดูนะครับ
อืม
หลักๆเลยคือนี่เราต้องไม่ให้มันขึ้นลง
อืม
แล้วเราค่อยมาถ้าขึ้นลงมันโอเคแล้วใช่ไหมมันคมแล้วเราค่อยมาปรับซ้ายขวาต้องปรับอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนจะไปปรับซ้ายขวาก่อนไม่ได้นะ
อ่า โอเค อืมต้องปรับการเด้งขึ้นขึ้นลงลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปรับศูนย์ทางซ้ายและทางขวา
ต้องไปปรับขึ้นลงก่อน ใช่
ซึ่งจะเป็นขั้นตอนการ ทำต่อไป
การขันหัวเส้นลวดเข้าไปมันต้องขันเท่าๆกัน
โอเค เมื่อกี้ตั้งจังหวะขึ้นจังหวะลงเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็จะมาตั้งซ้ายกับขวานะครับ กว่าจะขันให้มันตรงได้นี่ไม่ง่ายนะ
ต้องใจเย็นนะ
อืม โอเค เสร็จแล้วนะครับอันนี้ตั้งเสร็จแล้วล้อหลังนะ โอเค
นี่ครับ
เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ วันนี้นะครับกับเรื่องการประกอบล้อรถจักรยาน BMX นะครับ ส่วนวันนี้ผมตรีรัตน์ โกมลเวชกุลต้องขอกล่าวขอบคุณและกล่าวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ